สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ PAT หนึ่งพฤศจิกาห้าเจ็ดนะครับ โจทย์กำหนดให้ A B C และ D เป็นจำนวนจริงบวก โดยที่ A B เท่ากับ ยี่สิบสี่ และ C D เท่ากับ แปด พิจารณาข้อความต่อไปนี้กอไก่ ถ้า D มากกว่า B แล้ว root A ส่วนด้วย C บวกหนึ่งยกกำลัง B น้อยกว่า root C ส่วนด้วย A บวกหนึ่งยกกำลัง D ขอไข่ ถ้า A น้อยกว่า C แล้ว ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ยกกำลัง B ต้องน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ยกกำลัง D dog ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง เอ่อ ข้อนี้นะครับ ในการเช็คเนี่ย มันเป็นการกำหนดตรงท่า D กับ B มาให้ แล้วก็ A กับ C มาให้ ในข้อกอไก่ ข้อขอไข่ แต่จากความสัมพันธ์ที่ให้มาเนี่ย เรารู้ว่า A B มีค่าเท่ากับ ยี่สิบสี่ C คูณ D มีค่าเท่ากับ แปด นะครับยังรู้ว่า ยี่สิบสี่ เนี่ย มันเกิดจาก สาม คูณ แปด ถูกไหม เพราะฉะนั้นพี่แบงค์บอกว่าอะไรดี แบงค์ก็เลยบอกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย A B ก็เลยมีค่าเท่ากับ สาม เท่าของ C D ได้ไหมครับ อันนี้เป็นสมการหลักเลย หรือพูดง่ายๆก็คือพี่แบงค์จับสมการที่หนึ่งกับสมการที่สองเนี่ย จะมาทำอะไรกันดี ถ้าจับสมการที่หนึ่งหารด้วยสมการที่สอง แบงค์ก็จะรู้ว่า A B ส่วน C D เนี่ยมีค่าเท่ากับ ยี่สิบสี่ หารด้วย แปด ก็คือ สาม แล้วคูณไขว้ขึ้นมาก็เป็นแบบนี้ มันเท่ากันอยู่นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่แบงค์รู้สมการหลักมาเป็น A B เท่ากับ สาม C D แล้วพี่แบงค์จะทำไงต่อ แบงค์มาดูที่ข้อกอไก่ การที่ A B เท่ากับ สาม C D เรารู้ว่า D dog มากกว่า B boy ถ้าพี่แบงค์เขียนให้มันตรงตามฝั่งนะ ก็แปลว่า B boy เนี่ยมันน้อยกว่า D dog อยู่ แต่การที่มันจะเท่ากันได้เนี่ย นั่นหมายความว่า A กับ สาม C มันต้องชดเชยอะไรบางอย่าง ที่จะทำให้ผลคูณออกมาแล้วมันยังเท่ากันอยู่ นั่นแปลว่า A มันต้องมีค่ามากกว่า สาม C จริงไหมครับ การที่ A มากกว่า สาม C นั่นหมายความว่าเพราะฉะนั้น A ก็ต้องมากกว่า C แน่ๆล่ะ ดูนะ ทีนี้พี่แบงค์มาลองวิเคราะห์ดู ตอนนี้ เราบอกว่า root A ส่วนด้วย C บวกหนึ่งยกกำลัง B แล้วก็ root C ส่วนด้วย A บวกหนึ่งยกกำลัง D dog เมื่อกี้จากการที่เรารู้ว่า A มากกว่า C แปลว่าข้างบนตัวนี้เป็นตัวมาก ตัวนี้เป็นตัวน้อยแน่ๆ root A มากกว่า root C ทีนี้ C บวกหนึ่งกับ A บวกหนึ่งถ้าพูดถึงแค่ดูที่ฐาน เมื่อกี้เราบอกว่า A อ่ะมันมากกว่า C ดังนั้นพอ C บวกหนึ่งกับ A บวกหนึ่งแปลว่าเฉพาะแค่ฐานเฉยๆนะ ตัวนี้มันคือตัวน้อย แต่ตัวนี้คือตัวมาก แล้วเฉพาะแล้วมาดูตัวยกกำลังตัว b boy กับตัว d dog b boy ก็เป็นตัวน้อยอีก แล้ว d dog เป็นตัวมาก มาลองคิดอย่างนี้นะครับ น้อยยกกำลังด้วยตัวน้อยๆ มันย่อมได้ค่าที่น้อย แล้วหารกับตัวที่มาก มากหารด้วยน้อยย่อมได้ตัวที่มากๆป่ะครับ ส่วนอีกข้างหนึ่งมันเป็นน้อย มากยกกำลังมากมันได้มาก น้อยหารด้วยมาก ตัวค่าน้อยๆนะหารด้วยค่ามากๆ แปลว่ามันยิ่งได้ค่าน้อยๆ เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าฝั่งซ้ายเนี่ยจะต้องมากกว่าฝั่งขวาแน่ๆ มันข้อกอไก่เนี่ยพี่แบงค์บอกได้เลย พี่แบงค์ใช้การวิเคราะห์แบบนี้ก็จะเห็นว่ามันผิดอยู่ ไม่อย่างนั้นพี่แบงค์ก็จะลองแทนค่าตัวเลขดู เมื่อกี้เราต้องการให้ b boy น้อยกว่า d dog นะครับ ถ้าหากว่าเป็นจำนวนจริงบวกด้วยนะ โอเค ถ้าพี่แบงค์ให้ b boy น้อยกว่า d dog เช่น b boy เป็นเลขหนึ่ง d dog เป็นเลข อ่า ให้ d dog เป็นเลขแปดไปเลย แล้วนั่นหมายความว่า a ต้องเป็น ยี่สิบสี่ c ก็จะกลายเป็นเลขหนึ่งแทนถูกปะครับ มาลองแทนค่าดูกัน a คือ ยี่สิบสี่ b boy คือเลขหนึ่ง c คือเลขหนึ่ง d dog คือเลขแปด ตรงตามเงื่อนไขของเขานะ ที่เขากำหนดมาก็คือ b boy ต้องน้อยกว่า d dog ลองเอามาแทนค่าตรงนี้ root a ก็คือ root ยี่สิบสี่ อีกฝั่งหนึ่งเป็น root c c คือเลขหนึ่ง ถัดมา c บวกหนึ่ง ก็คือกลายเป็นหนึ่งบวกหนึ่ง แล้วยกกำลัง b boy b boy คือยกกำลังหนึ่ง แล้วทีนี้ d dog เอ่อขอโทษครับ a บวกหนึ่ง ยี่สิบสี่ บวกหนึ่ง แล้วยกกำลัง d dog d dog คือแปด ลองคิดภาพตรงนี้นะ root ยี่สิบสี่ root ยี่สิบสี่ คือสอง root หก หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง นะครับ root หนึ่งได้หนึ่ง ตัวนี้คือ ยี่สิบห้า ยกกำลังแปด มองเห็นชัดเจนเนี่ยว่า root หกยังไงก็มากกว่าหนึ่งส่วนแน่ๆ เพราะฉะนั้นมันหาจุดที่ขัดแย้งเขาได้แล้วหนึ่งครั้ง แปลว่าข้อกอไก่เป็นข้อที่ผิดแน่ๆนะครับ ส่วนในขณะเดียวกันในถ้าพี่แบงค์ทำข้อขอไข่ พี่แบงค์ใช้การคิดวิเคราะห์แบบฝั่งนี้บ้างเหมือนเดิมเลย มาลองดูกัน จากการที่เขากำหนดมาให้ข้อขอไข่ เขากำหนดมาว่าเอ่อขอเอาสมการหลักมาก่อนนะ A B เท่ากับสาม C D เรารู้ว่า A น้อยกว่า C นั่นแปลว่าตัวที่เหลืออยู่คือ b กับ สาม ดี มันต้องชดเชยกันเป็น b ต้องมากกว่า สาม d dog แน่ๆ โอเคไหม เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่แบงก์ก็รู้ว่า b boy ก็ต้องมากกว่า d dog แหละ ถ้า b มันมากกว่า สาม เท่าของ d dog แปลว่า b boy ก็ต้องมากกว่า d dog แน่ๆ จากการที่รู้ตัวนี้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ยกกำลัง b กับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ยกกำลัง d dog เราบอกว่าตัวนี้มันเป็นฟังก์ชันลดทั้งคู่เลยนะ แปลว่ายิ่งยกกำลังเยอะๆ ค่ายิ่งน้อย ถูกไหม ซึ่งเรารู้ว่า b boy เนี่ยมันมีค่ามากๆ แต่ d dog มีค่าเป็นค่าน้อย เพราะมีกี้เราบอกว่า b boy มีค่าน้อยกว่า d เอ่อ b boy มีค่ามากกว่า d dog ดังนั้นถ้าเอา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ยกกำลังตัวมากๆ แปลว่าค่ามันต้องยิ่งน้อย แล้วถ้าเอา ศูนย์จุดศูนย์ห้า ยกกำลังค่าน้อยๆ แปลว่าค่ามันย่อมยิ่งมาก แปลว่าฝั่งนี้จะต้องมากกว่ากันแน่นอน ข้อขอไข่ก็เลยกลายเป็นข้อที่ถูกต้องนะครับ ข้อขอไข่ถ้าเรานึกตัวเลขอะไรมานะ มันก็จะถูกตลอดเวลาแหละ เพราะฉะนั้นพี่แบงค์เลยไม่ได้หาตัวเลข เลยจะเป็นที่จะต้องใช้วิธีการการวิเคราะห์แบบนี้นะครับ ดังนั้นข้อนี้พี่แบงค์ตอบกผิดแต่ขอถูกตอบช้อยสามนะครับ ก็ข้อนี้ค่อนข้างจะมีประเด็นตรงที่การคิดวิเคราะห์แหละครับ ว่าใครจะคิดวิเคราะห์ตรงนี้ได้บ้างนะครับ การวิเคราะห์คำว่าค่ามากค่าน้อยอะไรพวกนี้เป็นสิ่งที่พี่แบงค์คอยสอนในการคิดวิเคราะห์ ลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ